ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะสะเทือนวงการหวยนะคะเพราะว่าผอ.กองสลากค่ะเผยว่าจ่อจะเอาผิดตัวแทนส่งหวยนะคะหลังจากมีการขายให้มังกรฟ้าแล้วก็สั่งฟันให้ยกเลิกโควต้ารวมไปถึงแบนตลอดชีพค่ะต้องระวังให้ดีนะคะจากกรณีที่แรมโบ้ค่ะหรือว่านายเสกสกลอัฏฐาวงศ์นะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะในฐานะประธานคณะคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการเสนอขายหรือว่าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินกว่ากำหนดนะคะพร้อมด้วยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานค่ะผู้ช่วยผบตรในฐานะรองประธานอนุกรรมการนำหมายศาลอาญาบุกตรวจค้นบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดค่ะสำนักงานใหญ่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นสาขาที่จังหวัดเลยตั้งอยู่เลขที่ หกสิบแปดทับหนึ่งสามหนึ่งสี่ ถนนเลยเชียงคานตำบลกุดป่องนะคะทีนี้ค่ะบริษัทมังกรฟ้านะคะได้ถูกร้องเรียนว่าไม่ได้รับการจัดสรรโควต้าแล้วมีการกว้านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากผู้ได้รับโควต้าผู้ค้ารายย่อยแล้วก็บุคคลทั่วไปค่ะก่อนที่จะมีการนำเข้าสู่ระบบแพลตฟอร์มมังกรฟ้าเพื่อที่จะเสนอขายหรือแทรกแซงกลไกราคานะคะจนทำให้ราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีมูลค่าสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะรวมไปถึงมีการพบเงินหมุนเวียนแต่ละเดือนเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะคุณผู้ชมพร้อมกับมีการตรวจสอบพบว่าบริษัทมังกรฟ้าเนี่ย ในสาขานนทบุรีนะคะจะมีการเก็บสลากไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านฉบับค่ะส่วนสาขาจังหวัดเลยเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สองแสน ฉบับนะคะรวมถึงมีการตรวจสอบในระบบพบว่ามังกรฟ้าค่ะมีการเก็บสลากไว้ขายแต่ละงวดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านถึง สองจุดห้า ล้านฉบับนะคะหรือว่าเดือนละ ห้า ล้านฉบับค่ะคุณผู้ชมซึ่งอาจจะต้องมีการเพิกถอนโควต้ากับบุคคลเหล่านั้นนะคะแล้วต้องมีการตรวจสอบว่าเข้าข่ายฟอกเงินหรือไม่ค่ะซึ่งบริษัทแห่งนี้นะคะก่อเหตุมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะที่ถือว่าผิดสังเกตว่าทำไมโควต้าสลากเนี่ยมันมาลงอยู่ที่นี่หมดนะคะทีนี้ค่ะต้องบอกว่าอัปเดตล่าสุดค่ะพันโทหนุนสันสนาคมนะคะก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะออกมาเปิดเผยว่าหลังจากคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาเนี่ยมีการเข้าตรวจค้นบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดนะคะเป็นผู้จำหน่ายสลากผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์โดยตรวจพบสลากประมาณสองล้านฉบับค่ะหรือว่า สองแสน เล่มนะคะเนื่องจากว่า มีการดำเนินการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเนี่ยในส่วนของสำนักงานสลากค่ะจะนำรายชื่อข้อมูลที่ได้จากการสืบสวนสอบสวนมาตรวจสอบประกอบกับการตัดสิทธิ์ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ผู้มีสิทธิ์ซื้อ ผู้มีสิทธิ์ซื้อสิทธิ์จองที่นำสลากเนี่ยไปจำหน่ายให้กับมังกรฟ้านะคะโดยจะมีการขึ้นบัญชีและตัดสิทธิ์โควต้าตลอดชีวิตนะคะเพราะถือเป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไขร้ายแรงค่ะไม่นำสลากไปจำหน่ายเองแล้วก็นำไปขายซึ่งเป็นต้นเหตุของการที่ทำสลากเกินราคานะคะรวมถึงหลังจากนี้ค่ะสำนักงานเนี่ยจะมีการร่วมมือกับคณะอนุอนุกรรมการในการตรวจสอบรายอื่นๆด้วยอย่างต่อเนื่องนะคะและหากพบว่าเป็นผู้จำหน่ายเกินราคาจะมีความผิดตามพรบสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะก็คือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทอีกด้วยนะคะใครที่มีการทำผิดกฎหมายแบบนี้ค่ะก็จะต้องระวังไว้ด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม